สบายดี
สวัสดีครับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
พ่อใหญ่พาไปไสบุตอนนี้เหมือนอยู่เข้าป่าเนี่ย
อ่า เข้าป่าเข้าดง
<laughs>
<laughs> ออกจากห้างมาออกจากห้างมาลงทงครับบัดนี้
เออ มาลงทุ่งบ่
มาชมบรรยากาศทงไร่ทงนา
อ๋อ
เห็นทงไร่ทงนาข้าวกำลังเขียว
แม่น
ก็มีกำลังเหลืองก็มีนะครับ
แม่น เด้พี่น้องเบิ่งข้าวนา เราบ่มีข้าวนา
เบิ่ง
เรามาเบิ่งของเพิ่นก็ได้ดอก
เบิ่งของเพิ่น
<chuckles>
อันนี้บ่ทันได้เกี่ยวดอกนะครับก็คงจะอาทิตย์หน้านี้กุ้มเลย
แม่น อา
เกี่ยวอันพร้อมกัน
เพิ่น เพิ่นน่าจะเอารถเกี่ยวมั้งเนาะ
เอารถเกี่ยว
นี่อันนี้ยังบ่ทันเหลืองเทื่อ
คิดว่าบ่
ยังเขียวเขียวอยู่
อันเขียวก็มี
เขียวก็มี เหลืองก็มี
เขียวก็มีเหลืองก็มีแห้งแล้วก็มี
อา บ่แห้งก็มี บ่
แม่น
<chuckles> อืม อันนี้ก็เริ่ม
อันนี้ อันนี้เรามาเส้นบ้านดอนอีไข
อยู่คลองน้ำเดะอันนี้ นี่เดะ เห็นบ่
ห้องน้ำก็แห้งแล้วล่ะบ่เหลือน้ำจักเม็ดบ่มีรถดอกเดียวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเห็นบ่แห้งคอเลาะนะครับ
แห้งหมดแล้ว อืม แห้งคอลอแคแล บ่มีน้ำ แต่
หนองสำโรงเจ็ดกิโลพุ่นตั่วนี่
<chuckles>
ไปฮอดจากนี่ไปฮอดบ้านเราเจ็ดกิโล
ไกลอยู่เนาะ เจ็ดกิโล ขี่ไปเรื่อยเรื่อย
คลองน้ำเส้นบ้านผมบ้านเราล่ะไหลไหลไปลงหนองโฮงอ้าวนี่คือยุ่งมีแต่หญ้าแท้ <laughs>
หญ้าหลาย เพิ่นหว่านเอาเดะเนาะ
ข้าวนาหว่าน
เออ มันเป็นข้าวนาหว่านก็เลยเป็นจั่งซี้ ถ้าข้าวนาดำมัน มันจะงามกว่า
ข้าวนานาตีเด้ข้าวนาดำ
แม่น ข้าวนาดำมัน มันจะงามกว่า
มีเป็นหย่อมเป็นหย่อมไปนะครับหน้าเขา
แม่น มันเป็นหย่อมเป็นหย่อม นี่เบิ่งอันนี้ อ้าว มัน มัน ข้าวบ่งามเนาะ
เป็นข้าวมาก้าเลยตัวนี้
เออ บ่มีรวงเลยเดะ
มีอยู่ห่างห่วงละ
มีน้อย
ห่วงละบ่ถึงเศร้าเม็ด <laughs> มาลองตองตอน
เออ
เอ้าร้านอาหารนี่นะ
แม่น กระตูบร้านอาหาร มื้อนี้พ่อใหญ่พาไปเรื่อยเรื่อย บ่มีจุดหมายหยัง
<laughs> บ่มีจดหมายตามใจเมีย
<chuckles> ไปเรื่อยเรื่อยเพราะ
เส้นทาง
แม่น
เส้นทางตามใจเมียว่าไปนี่อ่ะมองนี้ไปไสว่าซั่นโอ้ยไปก็บ่ได้ไปโดนแล้วเด้ซั่นดอกเอ้าไปเบิ่งไปเบิ่งบ่ล่ะไปว่าซั่นเด้ไปก็ไปแล้วล่ะ
ไปเรื่อยเรื่อย อา <chuckles> ไปก็ไปแล้วเนาะ ผู้ขับรถพาไปเนาะ
สบายสบายเนาะ
แม่น พอดีไคแหน่มื้อนี้ฟ้าบด ท้องฟ้าบดเนาะ
บ่ฮ้อนบ่เอาดอก
แม่น เพราะว่าญ้อนหยังฟ้าบด ย้านพ่อใหญ่ อั่น ดำ <chuckles>
<laughs> โอ้ยข้อยบ่ย้านดอก
ย้านพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ดำ
ข้อยขายขาดแล้วข้อยมีเมียแล้วข้อยบ่ย้านนั่นดอก <laughs> ดำเจ้าก็สิมักข้อยคือเก่าอยู่ดอกติเนาะ
มักอยู่
<laughs>
<chuckles>
ตอนนี้หันหน้าไปอำเภอกุดจับครับ
ไปอำเภอกุดจับบ่
แม่น ไปทางอำเภอกุดจับ
รอบนี้รถบ่มีดับ เพราะว่าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหมดแล้ว
เพราะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟือง
น้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟือง บ่มีดับ ไปเรื่อยๆ อู้ เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งทางนี้
น้ำยังมีอยู่นะครับ
แม่น ข้าว เบิ่งแหมข้าวน่ะ
ถ้ามันเกี่ยวก็สิเกี่ยวลุยน้ำล่ะ
แม่น เกี่ยวลุยน้ำแหล้ว เกี่ยวมาแล้วก็เอาไปตากเนาะ
ตากเกี่ยวข้าวดิบ
เกี่ยวข้าวดิบ
เกี่ยวแล้ว นี่เด้สูบน้ำเด้นี่
เออ เพิ่นกำลังสูบน้ำ
<laughs> สูบน้ำออกจากไหนา
เออ
ป๊าดมันคือมุนคักแต่หม้องนี้
อู้ ปาน อั่น ป่าหญ้าคา <laughs>
คันแม่นเอาคนเกี่ยวนี่ป๊าดโธ่
อู้ ข้อยบ่เกี่ยวดอก
ปวดเอวบักคักเด้นี่
คันจั่งซี้ข้อยบ่เกี่ยวแล้ว มันปวดแอว
เนาะ
บ่คิดว่าแม่นข้าวเดะ คิดว่าหญ้าคาว่าซั้นเดะ แต่กี้น่ะ เอาเบิ่งคนหล่อกับคนงามคือเก่า <laughs>
ดีแต่ว่าบ่แดดล่ะ
แม่น ดีแต่ว่าบ่แดด
บ่รู้ว่าสิไปฮอดเขื่อนห้วยหลวงหรือสิไปฮอดอันอำเภอบ้านผือเด้อพี่น้องเอ้ย
สวนดอกไม้บ่ <laughs>
บ่ปาดโธ่
เออ
ไปฮอดพุ่นน่ะ
บ่ ถามว่าเดะ
ไปก็ได้
เอามอเตอร์ไซค์แว้นช่วงนี้น่ะ
บ่ได้มีปัญหา
รถก็บ่ดับแล้วเนาะ
บ่บ่บ่ได้ฟ้าวเราบ่ได้ฟ้าวไปไส
แม่น
ขายที่สิบหกไร่โอ้ยมีแต่ประกาศขายที่
ประกาศขายที่ ใส่โส้งขาสั้น แขนก็ขาสั้น เสื้อแขนสั้น โส้งขาสั้น
เท่บ่
เท่อยู่ เบิ่งแหม
แต่ว่าเย็นดีขนาดเด้อ
เย็นดีเนาะ
เย็นดี
เย็นสบาย เย็นสบายชาวนาบ่
เย็นสบายเย็นสบายชาวไร่ <laughs>
<laughs>
ฮอดไสแล้วเนาะนี่เนาะ
เป้าหมายก็คือไปเรื่อยๆ
โอ้ง่วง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 
เบิ่งงัวบ่
โอ้ง่วงงาม
ป๊าโถควายอะ
เอ้า
ควายงัว
งัวตัวใหญ่ๆอ่ะ <laughs>
ควายเสียก <laughs>
ตายมองเบิ่ง <laughs> มองเบิ่งคือจั่งสิตาหากินเนาะ
โอ๊ย มันบังเอิญ มันบังเอิญเดะ
<laughs>
<laughs> บ่แม่นว่าตั้งใจเบิ่ง มันบังเอิญ พอดีเอาเปิดคลิปขึ้นมามันก็เลยเห็น อ้อ นี่หนองน้ำ
หนองหยังน้อนี่เนาะบ้านหนองห้างว่าซั่นชื่อว่าบ้านหนองห้าง
บ่
โอ้มีตลาด
เออ อยู่แถวนี้มี อั่นคนขายร้านค้า
มีร้านค้า
เป้าหมายไปเรื่อยๆเบิ่งเบิ่งทางนี่พี่น้อง พู้นไกลๆพู้น
ทางดีบ่เจ้าว่า
ทางดีอยู่ คันยกไปได้ก็สิยกไปอยู่เมืองลาวก่อนนะยืมเนาะ เวลาเราเมือเมือบ้านน่ะยืมเนาะเอาทางนี้ไปนำเนาะ
<laughs>
<laughs>
โอ้ยกันซ้ำนี่มันก็โพดเกินพุ่นละ
ถ้าเวลาเราบ่อยู่เราก็ยกขึ้นมา กลับคืนมา
คือจั่งไอ้ยูทูบเบอร์ลาวเขาเจ้ามาเมืองไทยป๊าดถนนงามไร่งามขาด <laughs>
อือหือ โอ้วัดนี้ร่มเย็นเด้วัดเนี่ย
อ่า
พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งต้นไม้ เบิ่งบรรยากาศงามงาม
บทบาทหายไป
ฟุตบาทหายไปบ่ พ่อใหญ่สิพาไปไสนี่
ยังบ่รู้จุดหมาย
คิดยังบ่พ้อเทื่อว่าจุดหมายอันนี้รถสองแถวเนาะ
สองแถวไปไสบุนี่ไปฮอดบ้านผือหรือใดบุ ร่มรื่นขนาด
จุดหมายของเราก็คือไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
<laughs>
แล้วแต่ไปเรื่อยๆตามทาง ไปตามทางของฉัน เออ <laughs> เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งล้อรถคันนั้น
ไปตามทางของเรา <laughs>
แต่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 โอ้เพิ่นเลี้ยวละ
เป็นเดี่ยว ล้อรถ
ดองแหนงนองแหนงนองแหนงโอ้ยป้ายขายที่ดินก็หลายหลาย
ล้อรถสิหลุดแล้ว
ตลอดทางเด้อพี่น้องเอ้ยขายที่นี่
แม่น เบิ่งอันเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังเนาะ
เป็นไร่ไถ
เพิ่นไถเฮ็ดหยังเจ้าว่าปลูกอ้อยบ่
อ่าแถวนี้มันเป็นไร่อ้อยเนาะ กว้างกว้างใหญ่ใหญ่
เออ
ไร่อ้อย
เป็นตาสะออนบ่
ใส่รถไถใหญ่เลยเดะ บ่
ถ้าถ้าเรามีดินส่ำนี้เราก็
ป๊าด
คักอยู่เดะเนาะ
โอ้ย คัก
ความสุขของเราแหละเนี่ย
คักคัก ความสุขล้วนๆเลย
แม่น
มีรายได้เนาะ
อยากได้แบบนี้แหละสิ่งที่ต้องการ
พี่ทางพี่ก็โอ้ย เขาเจ้าไถดินไปหลายหลาย
ทางพี่เบิ่ง
อันนี้ปลูกหยังน้อนี่เนาะ
น่าจะปลูกอัน
มันต้นนี่นี่
มันมั้ง เนาะ
ป๊าด
อยากได้เนาะ
ทั้งสองฝั่งครับผม พุ่นแฮ่งกว้าง
อยากได้บ่
อยากได้
อู้สวนอ้อยพี่น้อง อู้คักๆๆๆๆๆพี่น้อง คักแรง เดินทางต่อ
<laughs>
<laughs>
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆบ่มีจุดหมายจุดหยังไปเรื่อยๆ เราเราบ่มีดินบ่มีหยังเราก็มาเบิ่งของเพิ่นเอา
<laughs>
<laughs> นี่
พุ่นน่ะเบิ่งดู
อันนี้ก็แม่น
ป๊าดโธ่ อันนี้ปลูกมันบ่นี่
อู้ ปลูกอ้อยข้อยว่านะเพราะว่ามันสวนอ้อยเดะ
ปลูกอ้อยบ่
อ้อยกว้างๆพี่น้อง พู้นเบิ่งสุดขอบตา
ระวังรถทางหลังเด้อ รถมาทางหลัง
อ๋อมีแต่สวนอ้อยเนาะแถวนี้เนาะ
แม่นเขาเจ้ามักเฮ็ดอ้อย
เออ เบิ่งแม่พี่น้อง ข้อยละสะออนนำเขาเด้เราบ่มีเนาะ
โอ้คัก
บ้านบ้านหยังบ้านป่อง
บ้านป่อง
นี่อันนี้ก็อ้อยเอ้าอันนี้ตัดได้แล้วเด้มันเป็นอันนั้นแล้วเด้มันแก่แล้วเนาะ
อ้อย นี่แล้วเกี่ยวข้าวแล้วเขาเจ้าก็เริ่มตัดอ้อยละ
เออ
ตัดอ้อยไปขาย
คนที่ บ่มีดินบ่มีอ่าก็อยากคิดอยากเฮ็ดลางคนมี มีที่มีดินเพิ่นก็ปล่อยว่างเปล่า
ป๊าดโธ่ อันนี้เขาเจ้าตัดออกหยังออกแล้วเขาเจ้าก็จะปลูกใหม่
แม่นปลูกไม้ป๊าดโถกว้างแท้กว้างว่า อู้ พี่น้องอู้คักๆๆป๊าดโถ
สุดลูกหูลูกตาเลย
สะออนคักเลย เบิ่งแม่กว้างๆ เพิ่นไถแล้วอันนี้เพิ่นปลูกมันมั้ง เพิ่นน่าจะปลูกมันแหละเนี่ย พู้นสวนมันพู้นไกลไกลหั้นเดะ
สวนมัน ให้อันนี้ปลูกปลูกสวนมัน
แม่น นี่แหละคนที่ลางเทื่อมีที่มีสวนเพิ่นก็ปล่อยว่างถิ้มให้หญ้ารกรก <chuckles> ลางคนอ่าบ่มีแล้วลางคนก็คิดอยากเฮ็ด เจ้าเจ้าเห็นเคยเห็นบ่ที่ว่าเพิ่นมีที่แล้วเพิ่นปล่อยว่างให้
มีมีหลาย
เออ ไปเรื่อยๆ อืม
เห็นเอ่อเขาเจ้าเฮ็ด อยู่เฮ็ดกินแล้วจั่งซี้ก็ชื่นใจนะครับ
เออ แม่น ข้าวคนละพันธุ์อันเนี้ยมันหากะออกก็มีเดะ
หัวจังหัวจังซอดก็มี
เออ มันหากะออกก็มี อืมกำลังแตก มันกำลังแตกหือ ตอนนี้เราอยู่อำเภอ
กุดจับ
อันนี้ข้าวนา โอ้ล่มหมดเลย เนาะ
ลมแรงเนาะ
พี่น้องเบิ่งรถเกี่ยวข้าวอีกแล้วรถคันใหญ่เดะแนวนี้เนาะ
อันนี้รถเกี่ยวข้าวใหญ่เดะ
แม่น
หัวหัวจังสิเอาลงจากรถเทรลเลอร์
อืมเพิ่นสิเกี่ยวข้าวไร่นี้บ่
แม่น
รถคันใหญ่ๆเลย เสียงดังแรงแรง
นี่เด้ท่อมัน มี
บ่
มีท่อ
อันนี้ก็มื้อนั้นเราเห็นทั้งคันน้อยเนาะ
แม่น
มื้อนั้นเราเห็นมันเป็นคันน้อย
อันนี้ อันนี้มันจะ มีปุ่ม
อันนี้คือบ่มีข้าวอะ
ข้าวแห้ง <laughs> แห้งคัก
<chuckles>
เบิ่งเบิ่งอันนี้ดู
ล่มเบิดแล้ว
ลมลม
โอ้
ป๊าด
เบิ่งเบิ่ง
ข้าวล่ม
ข้าวล่มหมดเลย
ล่มคักล่มแหน่
ข้อยคันบ่อะบ่เบิ่งดีว่าคิดว่าแม่นป่าหญ้าคาว่าซั้นเดะ <laughs>
พู้นแหล้วผู้สิได้เงินก็รถเกี่ยวข้าวพู้นแหล้ว
เนาะ
คนเขาบ่เกี่ยวแล้วนี่
นี่ปลูกข้าวโพด
โอ้ป่าข้าวโพดข้าวโพดแล้ว
โอ้คักเด้เฮ็ดร่องเป็นร่องจั่งซี้เนาะ
อันนี้ข้าวโพด อ่า ยามนั้นก็มาต้ม
แม่น เออ เบิ่งต้นกฐินก็หลายหลาย
โอ้
อู้
ย
หมวกปลิว <laughs> พี่น้องเบิ่งหมวกพ่อใหญ่ปลิว <laughs> หมวกพ่อใหญ่ปลิวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขี่รถ
<laughs> เป็นจั่งใด
โอ้ย
หมวกปลิวบ่
มันรถคันน่ะมันแล่นเอ้าบ่บ่ใส่ดอก
บ่ มันบ่ร้อน
มันบ่ฮ้อน
ข้อยก็บ่ใส่แล้วเดะเห็นบ่ข้อยจับเอาเดะ
เอาใส่นี่ไปเฮา
ทาง อ่า เหมือนป่าอุโมงค์ <chuckles>
อุโมงค์ป่า
อุโมงค์ป่า
เส้นทางจากอำเภอกุดจับจะไปหาอำเภอบ้านผือ
ตอนนี้เราเดินทางไปอำเภอบ้านผือเนาะ
แม่นไปเรื่อยๆ
<chuckles>
<laughs>
ไปเรื่อยๆ
ขาเลาะบักคักเลยบ่ายสามเลยเด้
บ่ เราออกจากบ้านตั้งแต่เที่ยง
เที่ยงสามชั่วโมงแล้วแต่เฮาขี่มอไซค์นี่
<laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์สามชั่วโมงแล้ว
บ่ดับเสย
บ่ดับ
<laughs>
เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแล้ว บ่ดับแล้ว
อีกหกกิโลอีกหกกิโลไปฮอดสามแยกน่าจะเป็นคิดว่าน่าจะเป็นบ้านอ่าหนองหัวคู
บ่
หนองหัวคูกับบ้านน้องคำผางนี่เนาะครับ
บ่รู้
บ้านน้องคำผางกับเบาตะเว้นแหม
อืม
เคยอ่าบ้านนาฮีบ้านนาฮีนาดีบ้านนาฮีเนาะบ้านน้องคำผางโอ้ยางไหม
สวนยางคักคักพี่น้อง เป็นตาสะออนสวนยาง
แถวนี้ป่ายางป่าอ้อยป่ามัน
ทางหน้าก็มีสวนยาง อู้ สวนยางคักคัก
โอ้บรรยากาศดีครับ
บรรยากาศเย็นเย็นมื้อนี้
นี่ก็สวนยาง
สวนยางอีกแล้ว
บรรยากาศขี่มอไซค์โอ้ยคักหลายมันบ่แดด
แม่น
อันนี้เขาเจ้าก็บ่ทันปิดหน้ายางเนาะ
แม่น เขาเจ้ายังขีดอยู่
ที่ทางพี่ก็สวนยาง
ทางนี้ก็บ่ทันปิดเทื่อ
บ่ทันปิดหน้ายางที่ปลูกมันต้นบ่นี่ไถใหม่ๆนี่
ปลูกมันต้นบ่ หรือว่าปลูกอ้อย ถ้าปลูกมันต้นเพิ่นต้องเฮ็ด อ่า เป็นร่อง นี่บ่มีร่อง
อันนี้ อันนี้เขาเจ้าบ่ทันปั่นไหม
อ๋อ
เขาเจ้าไถไถไว้ซื่อๆ
ไถไว้ซื่อซื่อตาก ตากหญ้าเนาะ
<coughs> ตากดินซะก่อน
ตากดินตากหญ้า
พี่ทางพี่ปั่นแล้วนี่เฮ็ดร่องเลยนี่เนี่ยสงสัยจะเป็นปลูกมัน
โอ้
ดีหลายดีหลายบ่มีก็ได้มาชื่นใจเขาเจ้า
อันนี้ก็สวนมัน สวนอ้อยคักคักพี่น้อง
ดีใจนำผู้เขาเจ้ามีเนาะ
แม่น
โอ้โฮ อันนี้ป่าอ้อย
ป่าอ้อย ป่ากล้วย ส่วนมากมีอ้อยหลายกับนาข้าวเนาะ
อ้อยกับข้าว
แม่น อันนี้เขาก็ล้มเบิดแล้ว
ข้าวบ่ค่อยงามปีนี้
แม่น
โอ้ย บ้านโมเดิร์น
งามบ่ <chuckles>
โอ้ งามเด้
งามอยู่ บ้านความ บ้านความฝัน
<laughs> ฝันไว้ก่อนเนาะ
อือ
ดีกว่าบ่ฝัน
<chuckles> มาฮอดไสก็บ่รู้ตอนนี้
<laughs> มาฮอดบ้านดู่
<chuckles> บ้านดู่แล้วบ่
แม่น ข้าวอ้อยคือเก่า เบิ่งทุ่งเบิ่งท่า
เบิ่งอ้อย
เนาะ โอ้ย อันนี้เขาเจ้าเกี่ยวข้าวนำ เกี่ยวข้าวมือเดะนี่
โอ้ เพิ่นเกี่ยวข้าวมือพี่น้องเจ้าเกี่ยวข้าว
บ้านดู่ โอ้ เกี่ยวเกี่ยวข้าว
อ่าเกี่ยวข้าวใส่มือ
เกี่ยวเกี่ยวมือ
แม่น ข้าวงามงาม
โอ
ข้าว้ล้มเนาะ
ข้าวล้ม
เออ
เอ่อ
ข้าวล้มเบิ่ง เบิ่งทางพู้น
โอ้ ข้าวกำลัง
ทางพู้นก็งามงาม
ข้าวกำลัง อั่น กุ้มนะครับ ข้าวกำลังสุกพอดีเกี่ยว
เออ เบิ่งไปฮอดพู้นหมด
โอ้
เกี่ยวมือก็คักอยู่เดะ
นี่ นี่เด้ครับ
ค่ะ
สี่คนเขาเจ้าเกี่ยวสี่คน
อืมบ้านบ้านดู่เนาะ นี่ นี่คือ
บ้านดู่
บ้านดู่
โอ้ พี่เขาเจ้าเกี่ยวไปแล้ว โอ้ย หม้องนี้พัด ตรงนี้พัดเอารถปั่น
เอารถปั่น
<laughs> รถเกี่ยว
แม่น เบิ่งข้อยใส่หมวก
ว่ามีตาเลาะบักคัก
<chuckles> เบิ่งหมวกข้อยดูใส่ เป็นตาเท่บ่ หมวกข้อย <chuckles> เจ้าเบิ่งกล้องนี่น่ะ เบิ่งหัวข้อย
<laughs> โอ้ย
<chuckles>
ไป
เท่บ่
ตั้งแต่
เออ
ตั้งแต่เที่ยงเนาะ
แม่นตั้งแต่เที่ยง
ตั้งแต่เที่ยงตอนนี้อีกสิบห้านาทีสี่โมงแลงเนาะครับ
แม่น
ในการอยู่ อ่า เทิงรถมอเตอร์ไซค์ <laughs>
<chuckles> เทิงรถมอเตอร์ไซค์บ่แม่นรถยนต์เดะพี่น้อง
หนาวหนาว มื้อนี้หนาวเด้อครับ
หนาวแล้วบ่เจ้า
หนาว
บ่
เพราะว่ามัน อ่า
อืม
อั่น บ่มี บ่มี บ่มีแดดมื้อนี้
บ่มีแดด
อากาศหนาวนะครับ
ฟ้าบด ฟ้าบด
แต่ว่าได้บรรยากาศของการขี่รถอีหลี
<chuckles> มื้อนี้เราขี่รถประมาณจักกิโลเจ้าว่าน่ะ
อ่า ไปเรื่อยๆ เราขี่ อ่า ตอนเนี้ยมันร้อยกว่ากิโลแล้ว
<chuckles> มอเตอร์ไซค์
<laughs> ร้อยกว่าโลแล้วครับมอไซค์นี่
<chuckles>
ขี่เรื่อยๆบ่ บ่ บ่มีหยุดนี่
เออ
ตั้งแต่เที่ยงสิเข้าเกือบ เกือบ เกือบสี่ชั่วโมง สามชั่วโมงกว่านะครับ
สามชั่วโมงกว่า
ไปทางหน้านี่ก็บ่ บ่ไกลนะ ก็สิไปฮอดทางแยกหัวบึงเชียงพัง ก็สิกลับฮอดบ้านเราแล้วนะครับผม
ฮอดบ้านแล้ว มันค่ำแล้วเนาะ
มันจะค่ำแล้ว
แม่น
อ๋อ สะใจบ่มานี่
สะใจอยู่ ขี่รถไคแหน่มื้อนี้
<laughs>
อั่น บ่มีแดด
อ่า
อา บ่มีแดด ลมเย็นเย็น ค่อยค่อยไป ใจเย็นเย็นไปเนาะ
เฮาขี่จาก อ่า อันไปบิ๊กซีเนาะ
แม่น
ไปบิ๊กซีจากบิ๊กซีก็ไปน้ำคลองน้ำคลองน้ำก็ไปถนนเส้นกุดจับ ไปฮอดอำเภอกุดจับ
<chuckles>
กุดจับแล้ววันนี้ไปออกเส้นอำเภอบ้านผือ ตอนนี้เฮาอยู่เส้นอำเภอบ้านผือ
แม่น
ไปพูนไปสอดออกบ้านอ่าบ้านคำบงโค้งกลับขึ้นมาบ้านหนองหัวคูบ้านของเบ้าตะเว้นบ้านหนองคำผางนะครับ
อา
มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจะเข้าหันหน้าเข้าอุดรนะครับ
แม่น
เอาคงจะไว้ซ้ำดีก่อนในการพามินตาล่องยุทธภพ
แม่น <chuckles>
มองบ่เคยไปเนาะพาเราเราเปิดหูเปิดตา
แม่น อ่า มื้อนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ครับผมสวัสดีครับ